กับข้าวง่ายๆของคุณยายวันนี้มาแล้วค่ะที่บุรีรัมย์เนี่ยฝนตกหนักมากๆเลยนะคะหนักมา
ค่ะ
สองสาม วันแล้วนะฟ้าเนี่ยร้องเสียงดังมากๆเลยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะส่วนเมนูวันนี้ก็จะเป็นปลาทอดนะคะเป็นปลาทับทิมทอดตัวใหญ่ๆเลยแล้วก็มีเมนูผัดผักที่คุ้นเคยค่ะผักที่ใส่นะก็จะเป็นผักที่ชอบกินนะคะจะเป็นถั่วลันเตากับเห็ดชิมิคุณยายก็เจียวกากหมูเพื่อเอาน้ำมันหมูเนี่ยมาทำกับข้าวด้วยนะคะแล้วก็ใช้ทอดปลาส้มส่งให้ลูกค้าด้วยเพราะว่าน้ำมันในสต็อกเนี่ยใกล้จะหมดแล้วปลาทับทิมก็ใส่แค่เกลือแค่นี้เลยนะคะใส่เค็มนิดหน่อยนะกินกับข้าวสวยก็อร่อยแค่เมนูปลาทอดกับผัดผักเนี่ยก็กลัวจะไม่อิ่มเพิ่มโปรตีนด้วยไข่ไก่ต้มเป็นไข่ตานีต้มในน้ำเดือดสิบนาทีค่ะปลาทอดสุกเหลืองได้ที่แล้วก็เคลียร์กระทะทำผัดผักต่อเลยคุณยายเนี่ยจะใส่กระเทียมผัดให้เหลืองเลยนะคะแล้วก็ค่อยใส่กุ้งกับผักที่เตรียมไว้ลงเมนูกับข้าวที่บ้านของเราวันนี้ก็ครบแล้วแม่โบเนี่ยก็จะได้กากเจียวมากินด้วยถ้ามีกากเจียวเนี่ยก็ต้องกินคู่กับพริกหอมแดงแล้วก็กระเทียมซอยนะคะใส่น้ำปลาแล้วก็มะนาวนิดหน่อยคลุกเคล้าให้เข้ากันมีผักแก้มกับไข่ตานีเยิ้มๆเป็นกับข้าวที่ธรรมดาธรรมดาเวลาคิดเมนูไม่ออกเนี่ยหอมแดงกระเทียมพริกซอยช่วยได้ดีเลยนะคะพอกินเสร็จก็คิดได้ว่าทำไมไม่ทำพริกน้ำปลาไปเลยยายของเราทำกับข้าวอร่อยจังเลยนะ
ขา เลย จิ แล้ว มี ค่ะ ไปเลย คุก ขา คุณ